สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องหมีซีดนะครับวันนี้มาแชร์เทคนิคการทอดไข่นุ่มฟูกรอบนอกนุ่มในนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองดูกันเลยนะครับ วันนี้หมีซีดก็จะใส่ไส้กรอกลงไปด้วยนะครับแล้วก็จะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปในไข่นุ่มฟูกรอบนอกนุ่มในของเราด้วย อันนี้เราก็ใช้ไส้กรอกนะครับเอามาหั่นให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับไส้กรอกที่เราหั่น จากนั้นนะครับเทน้ำมันใส่กระทะนะครับ ตั้งไฟไว้ให้ร้อนเลยนะครับให้ไฟเนี่ยร้อนจัดๆเลยตอกไข่ใส่ถ้วยลงไปเราใช้ไข่3ฟองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการตีไข่เนี่ย ตีไปเรื่อยๆนะครับจนให้ไข่เนี่ยเกิดฟองขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มฟองอากาศให้กับไข่นะครับเวลาเราเอาลงไปทอดเนี่ยไข่จะได้ฟูขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการตีต่อนะครับนี่ให้เกิดฟองลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อน้ำมันร้อนจัดแล้วนะครับเราก็เทไข่ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับไข่ก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็ทำการทอดไปนะครับค่อยๆดูด้านล่างนะครับว่าสีเนี่ยสุกแล้วหรือยังหรือว่าจะไหม้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆต้องคอยดูนะครับเพราะว่าเราเนี่ยใช้ไฟที่ค่อนข้างร้อนนะครับ นี่ แล้วเราก็เอาไส้กรอกนะครับที่เราหั่นไว้เนี่ยมาโรยไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตลบไปแบบนี้นะครับนี่เราก็จะได้ไข่ที่เป็นก้อนๆในลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับนี่แล้วก็กลับด้านนะครับโอ้สีสันน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆ เราจะทอดอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็น่าจะใช้ได้แล้วครับ นี่ครับใช้ได้แล้วนะครับ นี่สีสันน่ากินมากๆเลยไส้กรอกก็ดูน่ากินมากด้วย เทใส่ตะแกรงได้เลยนะครับกรองน้ำมันออกนะแล้วหลังจากนั้นนะครับก็เอามาใส่จานครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูไข่เจียวกรอบนอกนุ่มในสูตรนุ่มฟูนะครับยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะบอกว่าเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับนี่ครับได้แผลมาเลยครับแผลน้ำมันลวกนะครับขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ